เคผมขอโทษผมไม่รู้
เอ้าทำไมเป็นหลุมตรงนี้มา สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับผมเซเบอร์แล้วก็คุณ
ดี Sheriff ครับผมจาก Woody
ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมเรากลับมากับเกม Minecraft นะครับผมนะและ Pixelmon ครับผมครับสำหรับภารกิจของเรานะครับผมก็จะไปลงเหมืองกันนะครับผม
ลงเหมืองเลยใช่ไหม
มาครับผม Woody พร้อมแล้วนะนะครับมาแล้วครับผมนะแล้ว Woody เขาเป็นการเล่น
ว่าวันนี้
Minecraft ครั้งแรกของเขานะฮะ
หวังว่าวันนี้ผมจะไม่อ้วกแตกนะฮะเฮ้ยอ๋อมันมีหลุมตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นะครับ หวังว่าจะไม่อ้วกแตก ใช่ครับผมเป็นคนขุดเองครับผมลงมาครับผมนะ
เนี่ย
เดี๋ยวระวังลาวาด้วยนะฮะ
มันมืดอ่ะ เดี๋ยว
มืดก็ต้องหาไฟมาครับผม ผมปรับใบให้เป็นไบรท์แล้วโคตรมืดเลยฮะ ต้องมีถ่านแล้วล่ะผมว่าดิ โอ้ไม่เห็นนะฮะมองไม่ค่อยจะเห็นเลยครับ
ผ่านทำยังไงฮะ
โอเคเดี๋ยวผมจะคราฟเตาเผากันก่อนนะครับผมเตาเผาครับ โอเคเพื่อไม่ให้มันมืดนะครับผม ปกติเราต้องทนนะผมนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ทนแล้วฮะผมนี่มัน7 ปีแล้วครับผมอ้าวคุณ Woody มีไม้แบ่งกันสักหน่อยดิ
ไม้ใช่ไหม เอา
จิ้มไปคลิกขวาคลิกขวาแล้วก็โยนออกมาเลยครับ
ผม
ไม้ที่ยังไม่ได้คราฟนะฮะโอเค
อ่ะ หยิบเลย
โอเคครับเราจะทำนี่ไงสว่างแล้วยัง
7 ปีแล้วนะ ดีดี
สว่างแล้วยัง
เราจะไม่ทนนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราหาแร่เหล็กแถวนี้ก่อนครับผม
มีกล่องคราฟตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ผมก็คราฟเมื่อกี้ไง
อ๋อเหรอ
คุณ Woody เดี๋ยวเราจะทำ pickaxe หินครับผม
pickaxe หิน
ขั้นแรกครับผมดูจอผมนะ
ครับ
ทำการเอาไม้ stick วางไว้แบบนี้ครับเสร็จแล้วเอาหินวางไว้ข้างบนครับผม
อ๋อโอเค
ก็จะได้ pickaxe หินครับผม stone pickaxe ฮะ
โอเค
โอเคนี่ครับ
หินผมยังไม่ครบเลย
Getting upgrade นะฮะ
ขุดหินก่อน
ใช้แสงสว่างจากการเผานะครับผม
มันใช้ cobblestone ใช่ไหม
ใช่ครับ cobblestone ครับ ผมเจอเหล็กแล้วอยู่ข้างหลังนี่เองฮะ
ได้ละผมได้ pickaxe มาละ แต่ของ
นี่ครับ Getting upgrade นะครับผม
ตกน้ำปะ มันขึ้นไงวะมันขึ้นยังไงอ่ะ
กด space bar ครับ space bar ครับผมคุณ Woody เดี๋ยวจมน้ำเท่าหัวเข่าตายได้นะฮะ เหล็กครับผมคุณ Woody เหล็กอยู่ข้างบนหัวคุณเนี่ย
อ๋อโอเค
โอเคครับผมนะฮะสำหรับตอนนี้เอาละครับ
ไฟดับอีกแล้ว
เราถ่านหมดแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการคราฟไฟนะครับผม แบบนี้ฮะ ก็จะได้ torch มาครับผมนะวาง torch ตรงนี้เป็นไงสว่างไหม
โอเค
ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ คราฟไอ้เผาเหล็กนะครับผม เอาเหล็กไปเผาครับ Woody เอาเหล็กไปเผาครับผมคุณ Woody
เหล็ก
ทำเป็นไหม อ่านครับไอ้เครื่องเผากันก่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครับเตาเผาของตัวเองก่อนนะฮะทำครับแบบนี้นะ แบบนี้ฟึบมันจะได้เตาเผามาครับ
อ๋อเอาไว้เอาหินทั้งหมดไว้ล้อม
ใช่แล้วครับ เสร็จแล้วคุณก็เอาไม้วางข้างล่างครับผมนะฮะ
หินไม่
แล้วก็เหล็กไว้ข้างบนครับผมก็จะได้เหล็กแบบนี้ฮะ
หินไม่พอทุบหินก่อน
โอเคได้เตาเผามาแล้วครับ แล้วก็ทำ pickaxe นะครับผม จังหวะ <coughs>
มีสไวนับมาได้ไง
จังหวะ โอเค
สไวนับมายังไงเนี่ยมันมีกล่องเก็บของไหมเนี่ยของเยอะเหลือเกิน
ฮะ มีครับมีครับ วิธีครับนะครับผม วิธีครับทำแบบนี้ครับคุณ Woody อย่างเงี้ยนะ
ไหนฮะ
เห็นหน้าจอผมไหมเอาไม้วางไว้แบบนี้
ครับ อ๋อก็ได้กล่องมาโอเค
มันจะได้เชดไหมครับผม ใช่ครับ นี่ฮะ นี่ครับเราเอาของที่ไม่จำเป็นครับผมนะเอาไปใส่เข้าไว้ครับผมนะฮะ แค่นี้เราก็สบายตัวแล้วครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะโอเค แล้ว อย่าลืมนะทำไอ อะไรนะที่ อะไรนะเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ขุดเหล็กที่ขุดเหล็ก
เอ ผมเพิ่งได้ ผมเอา snowball ใส่ไม่รู้มันมีอะไรดีบ้างในนี้ใส่ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนผมคิดว่ามันต้องมีคุณค่าแน่นอน
<laughs> โอเค ผมว่าผมจะลงข้างล่างต่อนะฮะ
ลง
ถ้าเรายิ่งลงลึกเราจะได้เจอแร่ที่มีค่ามากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เลย อ่าฮะ
เพราะงั้นผมเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับผม
ครับ
ปักไฟครับคุณดีขุดตามมาเลยก็ได้นะ อุ้ยเจอเหล็กแล้วด้วยว่ะ แล้วก็แร่นะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของ สังกะสีหรือว่าอลูมิเนียมวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ นั่นเป็นอลูมิเนียมนะ ไปครับ นี่ฮะ เอ้า แล้วผมมาจากทางไหนวะเนี่ย โอ้โห คุณไม่ดี คุณไปตัดบันไดลงมา
เอาเหรอ
อย่างเงี้ยเราจะขึ้นไม่ได้เว้ย
ขอโทษครับผมขอโทษนะ
นี่ฮะ เราจะต้องทำการซ่อมนะครับผม เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำยังไงวะ ซ่อมอย่างงี้ ซ่อมอย่างงี้ นะครับผม ได้อย่างงี้ครับ โอเคครับ
อ๋อ
ก็ว่าทำไมแบบจำทางไม่ได้นะฮะ
ไดอ๋อโอเคโอเคโอเคผมขอโทษผมขอโทษผมไม่รู้
เอ้า ทำไมเป็นหลุมตรงนี้มา โอเค
เฮ้ยแร่อะไรม่วงๆแร่อะไรม่วงๆอ่ะ นี่มีแร่
แร่อะไรม่วงๆเหรอ น่าจะเป็นในส่วนของ อเมนชิสป่ะ ใช่ไหม
นั้นมาเออ เดี๋ยว เออเอามาชิ
เดี๋ยวเราจะขุดเป็นขั้นบันไดลงไปเรื่อยๆนะครับผม
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
แบบที่ผมทำครับ คุณ Woody เห็นไหมครับ
อ่าฮะ
คุณ Woody ก็ นี่ครับ ด้านข้างผมเลยครับ
ผมพูดข้างๆได้ใช่ไหม
ด้านข้างเลยครับผม ด้านข้างฮะ นะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคุณ Woody เล่นแปลกๆนะครับผมนะ มือใหม่ครับ มือใหม่นะฮะ
ไม่รู้เรื่องก็บอกแล้วเราไม่เคยเล่น
นะฮะ
เออ
ในช่องเขามีคลิปเกี่ยวกับ Minecraft เพียงแค่คลิปเดียวครับผมนะ
ใช่ครับ
คือการเล่นใน Pixelmon World เมื่อนานมาแล้วนะครับผม
ใช่ เอ้ยแต่เล่นอย่างนี้ผมโอเคนะผม
ครับ
ชอบ
ว่าโป๊ดิโป๊ดิ อ๋อฮะ นี่คือการขุดหาแร่ครับผมนี่เจอแร่แล้วบอกด้วยแล้วกันครับ
ครับผม
มีแร่อะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราอยู่ความลึกในระดับที่36นะครับผม 36 เราต้องลงไปถึงชั้นที่ 11 นะครับผม มีคนกล่าวไว้ครับผมว่า นะฮะ ชั้นที่ 11 เนี่ยจะมีแร่นะครับผม จะมีแร่เพชรนะครับผม ที่เราไม่เคยลิ้มลองมาก่อน ตบมุกแบบ เนี่ย
คุณพูดเรื่อยเปื่อยผมก็เชื่อนะเนี่ยผมบอกเลยผมไม่รู้ไง
ตบมุกโทริโกะแป๊บ
คุณพูดเรื่อยเปื่อยผมก็เชื่อนะผมบอกเลย
นะ โอ้โหครับ ผมตบมุกโทริโกะแป๊บเดียว โอ้โห ที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อน จังหวะจังหวะจังหวะ จังหวะเรียบร้อยครับ
อ้าวพังครับเรียบร้อยฮะ
ครับผมมี
แอคข้าพเจ้า
pickaxe ในส่วนของเหล็กด้วยนะครับผมคุณ Woody ได้ครับ pickaxe เหล็กมาไหม
ยังครับแต่ผมมี crafting table ฮะ
อ๋อแล้วเอาเหล็กมาไหมที่เผาเสร็จแล้วอ่ะ
อยู่ในถัง
อ๋อฮะ
ใช้ pickaxe อันนี้เอาก็ได้วะ pickaxe หิน
pickaxe หินต่อได้ครับผมต่อเนื่องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องฮะผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วฮะอะไรก็ได้ขอให้ผมมีขุดก็พอฮะ
เราจะครับเราจะขุดไปจนถึงชั้นที่11นะครับผม
เราเอา โต๊ะ craft เราไปด้วยนะฮะ เราจะไม่ทิ้งโต๊ะ craft ของเรา รีไซเคิล
เป็นการรีไซเคิลโต๊ะ craft นะครับผม
ใช่ครับ รู้สึกว่าการที่ผมเอามันมาด้วยทำให้ผมมีของใช้นะจะได้ไม่ต้อง craft ใหม่
โอ้โหครับจังหวะนี้ผมเจอ flint and steel รัวๆเลยครับผม รัวๆครับผมมาแบบนี้ฮะ13ละ
Amethyst เจ amethyst คุณเซเบอร์
มันสามารถไปครับชุดได้ครับผมชุดของพวกแก๊งแมกมาอะไรประมาณนี้
อ๋อเหรอ
แก๊งแมกมาอควาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่ครับ
เจออีกแล้ว
เฮ้ย ผมเจอไอ้นี่ล่วงใส่รัวๆเลยว่ะ
อะไรฮะ
ไอ้ gravel นะครับผมนะ gravel มันน้ำหนักเบาครับ อุ้ย ผมดีลงมาข้างล่างเร็ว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 เจอของดีว่ะ
มีอะไรครับ
ถ้ำลาวาถ้ำลาวา
ถ้ำลาวา
เออถ้ำลาวาอยู่ข้างล่างโปเกมอนเซ็นเตอร์เรานี่เองฮะ
โอ้ เฮ้ยมันมีแร่อะไรแดงๆอ่ะ
อันนั้นเป็นแร่ redstone ครับผมเป็นแร่ที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag นะฮะ ทุกคนนะรู้กันดีครับผมนะในฐานะเกมเมอร์ของ Minecraft นะครับผม นี่ฮะนี่คือแร่ที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag ไม่ได้ห้ามว่ายลาวานะ ตายหานะ ตายเลยนะครับผม
ครับ
การว่ายลาวาครับผมนะ มันจะขึ้น achievement เลยนะคุณเนี่ยพยายามที่จะว่ายน้ำแทนลาวานะฮะ เอ้ยลาวาแทนน้ำครับผม
มันสามารถเอา
มันจะขึ้น achievement เลยฮะ
วางได้ไหม เอาอะไรไปวางทับลาวาได้ไหม
ต่อไปตายของตกนะอันนี้เล่นแบบ survival นะครับผมเนี่ยคุณจะเห็นว่าจะมีหลอดเลือดแล้วก็หลอดความหิวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นโหมด survival ครับผมนะตายของตกนะครับผม
Redstone นี่เอาไปทำอะไรได้มั้งครับเนี่ย
เอาไปทำแผงวงจรได้ครับ
มันจำเป็นต้องเก็บ
ฮะ ถ้าคุณมีความรู้ด้านไฟฟ้านะฮะ คุณสามารถ
วิแร่อะไรเหลืองๆแร่เหลืองๆ
ต่อได้ครับผมนะ
ขุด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 
ทองทอง
ขุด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 
อันตรายคุณไม่ได้ห้ามผลักนะเว้ยห้ามผลักนะ
ห้ามหักอะไร
ผลักใจให้เธอดู
โถ่เอ้ย เดี๋ยวผมก็ต่อมุกของผมบ้างห้ามผลไม้นะ
คือแบบตัวละครมันชนกันแล้วทำให้ตัวละครเด้งไปข้างหน้าได้ไงแล้วตกลาวาด้วยเออประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ถ้าอยากฆ่าคนให้ผลักลงลาวาใช่ไหม
ได้ครับ ผลักใจได้แค่มองผลักท้องให้ตั้งใจอ่ะ ไม่รู้อะลิ้นพันแล้วพูดร้องมั่วเลย เฮ้ย เจอสปอนหมูครับท่านผู้ชมครับ
สปอนหมู
ใช่ครับสปอนหมูครับ ได้ golden apple 1ลูกครับผมนะได้ที่ขี่ด้วยขี่ม้าครับผมไม่มีประโยชน์ครับผม Flying Game นะแล้วก็ Sky Page นะครับผม String
ผมขุดทองผมไม่ได้ทองอ่ะ มันไม่มีอะไรตกมาเลยอ่ะ
มันมีวิธีขุดทองแล้วก็ได้อย่างอื่นด้วยครับผม
เหรอ ผมขุดแล้วผมไม่ได้เลยหรือว่าขวานผมกากไป
เฮ้ยคุณ Woody คุณต้องใช้ที่ขุดเหล็กครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมต้องเอาเหล็กมา
ผมลืมบอกคุณว่ามันต้องใช้ที่ขุดเหล็กด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมครับcrafting table นะฮะ
เอาครับ table ผมไหม
เสร็จแล้วก็ทำเตาเผาเผาเหล็กครับผม ซึ่งเราจะใช้พลังงานตอนนี้เราไม่มีไม้ใช้ในการเผาแล้วใช่ไหม คุณจะต้อง
มีผมมี
ใช้ถ่านครับผมมีถ่านไหมเจอถ่านไหมเนี่ยดำๆอะข้างหน้าคุณอะ
มีโคครับมีโค เดี๋ยวผมวางให้ วางให้ละ
โอเคนะฮะเดี๋ยวผมเอาโคมาเพิ่มครับ จริงๆแล้วเราจะใช้อันนี้ก็ได้นะลาวาในการเผาครับ
อะไรวะเนี่ยไฟลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh my God.
เป็นเรื่องปกติครับผมนะคนไฟลุกครับผม
คนไฟบิน
คนไฟบินกินเนื้อคนครับผมเคยดูหนังเรื่องนี้ไหม
เฮ้ยตรงนี้มันอะไรเนี่ยอ๋อสปอนเหรอ ที่คุณบอก
สปอนหมูครับผม
มีกล่องด้วยอ่ะ
มันจะไม่เกิดหรอกครับผมนะฮะถ้าไม่มีหญ้ากับแสงไฟนะฮะ
มีกล่องด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับมีของด้วยครับ ต้องทำให้พื้นเนี่ยเป็นหญ้าครับผมนะฮะ
อ๋อหญ้าแบบเขียวๆเนี่ยนะ
แล้วก็ให้แสงไฟส่องถึงมันถึงจะเกิดครับ ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสปอนหมูตัวนี้ไม่ออกนะฮะ แต่ มันมีวิธีทำกับดักนะผมคือทำให้น้ำไหลใช่ไหมให้มอน spawn ออกมาเรื่อยๆแล้วก็ให้น้ำไหลออกลงมาผมดี แล้วก็ทำให้มันไหลลง ลาวาแล้วมันก็จะตายอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย พอตายแล้วมันก็ drop ของแล้วก็ให้มันไหลลงกล่องเองเงี้ยครับ มันมีวิธีการทำกับดักไอ้พวกเนี้ยหลายประเภทครับผมนะฮะสำหรับเกม Minecraft นะครับผม เป็นการฟาร์มแบบยืน AFK แล้วรอมอนตายเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราไหลใส่ลาวานะฮะถ้าเราใส่ให้ลาวาเนี่ยนะฮะผม item มันจะหายไปมีคนแบบทำแบบ
ใช่ใช่
ใส่เอาให้ลงไปที่กระบองเพชรเงี้ย ทำกับดักกระบองเพชรนี่ก็มี หรือว่าถ้าเป็น หมูอย่างนี้ใช่ไหม มันตัวไอหมูมันว่ายน้ำ ว่ายน้ำได้จะมีอีกตัวหนึ่งคือ skeleton อย่างเงี้ยครับผม ซอมบี้อะไรพวกนั้นน่ะนะครับผมสามารถให้มันเนี่ยจมน้ำตายได้ครับผมจมน้ำตายมันจะ drop ของนะฮะแต่ถ้าคนไม่ได้ฆ่าเนี่ยมันจะไม่ได้ EXP ครับผมนะเพราะฉะนั้นมันก็จะ drop ไอ้พวก ลูกธนูมาเรื่อยๆให้กับเราครับผมลูกธนูกับอะไรนะ กระดูกครับผมนะฮะลูกธนูกับกระดูกครับ มันก็จะ drop ให้เรื่อยๆนะครับผม <coughs> มันจะมีแบบกรงแมงมุมนะกรงแมงมุมน่าจะเป็นกรงที่หาง่ายสุดละ มันก็จะ drop ใยแมงมุมให้กับเราครับผม
อ่ะ
ใยแมงมุมลูกตาเนื้อมันด้วยครับ
เหล็กน่าจะได้แล้วนะครับ
ข้างบนมีลาวาเนี่ย
งั้นเราต้องระวังแล้วล่ะ
โอเค
เนี่ยเหล็ก
ได้เหล็กแล้วใช่ไหม
มี8 อัน
โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ <coughs> Woody ครับไอ pickaxe เหล็กเป็นไหม
ทำไม้เหมือนเดิมใช่แล้วเอาเหล็กวางข้างบนถูกปะ
ทำเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ craft ในส่วนของนี่ฮะ ถังนะครับผม bucket ครับผม เอาถังเนี่ยไปตักลาวานะครับผมแล้วก็เอาลาวาเนี่ยมาใส่แทน coal ครับผม นี่ฮะ แล้วก็เอาไปใช้ในการเผานะฮะ เราก็จะได้แบบพลังงาน infinity ไม่มีวันหมดนะฮะ อดใจได้แค่มองจะทองได้ทั้งใบ เดี๋ยวผมต้องขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ในส่วนของ แร่ เหล็กนะครับผมอุ้ย Woody เจอเพชรด้วยว่ะ
ไหน
เจอเพชรด้วยเนี่ย โอ้โห
มันต้องใช้อะไรขุดฮะ ข้างบนมีน้ำด้วยเหรอ
ใช้ที่ขุดเหล็กขุดนะครับผมนะเดี๋ยวผมขุดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ได้ทั้งหมด4 อัน 5 อันว่ะ
ข้างบนมีน้ำด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เห็นมีน้ำไหลลงมา
อย่าขุดนะเดี๋ยวมันไหลผลักเราตกลาวานะ
เนี่ยตรงนี้ก็มีน้ำเห็นว่าข้างหน้าผม
โอ้ยตรงนี้มีน้ำ ไปหาเหล็กกันเถอะ เราใช้เหล็กหนึ่งก้อนนะครับผมเพื่อคราฟบอลหนึ่งลูกนะครับผมคุณ Woody
ดิกเลตดิกเลตดิกเลต ดิกเลตไม่ตี
เหล็กสู้ไม่ได้ครับ
สู้ไม่ได้ไม่สู้
สู้ไม่ได้ครับดูเลเวลเราก่อนฮะ
ไอ้กระต่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจ มันโผล่มาตรงหน้าผมพอดี
pickaxe คุณพังแล้ว
ครับเอา pickaxe เหล็กมาใช้ละ
โอ้ครับเป็นการใช้ที่คุ้มมากครับผมนะใช้จนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ผมต้องใช้ให้มันพังนะ
โอ้โหครับ เอ๊ะถ่านเอาขุดถ่านก่อนแล้วกันครับ ถ่าน
มัน craft torch
เป็นได้ที่จำเป็นฮะ
มัน craft torch ยังไงนะครับตรงนี้มันมืดมากเลย
ครับ torch ใช่ไหมคุณ Woody มานี่ นะดูที่จอผมนะ ทำการเอา stick วางไว้ข้างล่างนะผมเอาโซวางไว้ข้างบนฮะ
ครับผม แค่นั้นเลยใช่ไหม
ก็จะได้ torch ครับผม
โอเคโอเค
ประมาณนี้
stick วางข้างล่าง torch ไอเอาโคไว้ข้างบน
เฮ้ยผมเจอเล่มม่วงๆด้วยว่ะ
amethyst อะเดใช่ไหม
amethyst amethyst ใช่
ของเต็มอ่ะ
ของเต็มเอาไปเก็บข้างบนครับผม เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมีทรายด้วย ไม่เจอเหล็กเลยครับเหล็กหายากมากครับ ต้องบอกว่าเอาไปใช้แทบจะหมดด้วยครับ เจอละเจอละเจอละ
เฮ้ยเฮ้ยแร่อะไรฟ้าฟ้าเนี่ย เดี๋ยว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 
เฮ้ย
มีแร่ฟ้าฟ้า
เจอ diamond เปล่า
นี่นี่นี่ฟ้าฟ้ามีอยู่อันหนึ่งอะไรวะน่ะเฮ้ย diamond
เฮ้ย
diamond
ดีเลยครับ
เอาขนนกทิ้งไป
มาเจอเพชรแล้วใช่ไหม
ใช่
การลงเหมืองแล้วเจอเพชรแล้วครับผมเป็นความสำเร็จแบบหนึ่งฮะ
ไม่ใช่ว่ะมันคือ sapphire มันคือ sapphire อ่ะมันคือ sapphire
อ้าวเหรออ๋อ sapphire ครับผมนะ
sapphire ไม่ใช่
sapphire หาไม่ยากครับผมนะเจอบ่อยนะครับ เจอจนเอียนเลยฮะ มันเอาไว้ มันจะไป craft เสื้อของแก๊งอควาได้อะ
ได้เมล็ดพืชอะไรมาด้วย
อุ้ย amethyst อินเอ้ยอะไรนะ aluminum ingot เปลี่ยนสีด้วยว่ะใน patch ใหม่ฮะ อือหือ ผมว่าจะต้องถมไอ้พวกนี้แล้วไม่ไหวครับเดี๋ยวตกตายหานะฮะ
เฮ้ย มันตบผมโลมันหนีไปนี่เนี่ย ไปไกลๆนี่เนี่ย
ไอเกม Minecraft เนี่ยจะมีอยู่ 3-4 รูปแบบนะคุณ Woody นั่นคือโหมด Survival ผมจะตายของตกอย่างเงี้ยฮะ สองก็คือ Survival ที่ <coughs> ไม่ใช่ดิ Creative ที่ปรับให้กลายเป็น Survival ครับผมนะ แล้วก็ใช้คำสั่งไม่ให้ตายของตกครับผมนะฮะ แต่ว่าเราสร้างห้องแบบ Survival นะฮะ
ครับ ได้ซิลิคอน
และอีกอันหนึ่งก็คือโหมด Creative ครับผมนั่นก็คือโหมดที่สามารถเสกของได้นะฮะ
มีเสกของได้ด้วยแล้วจะเล่นทำไมมันไม่
ใช่ครับมันจะเล่นทำไมฮะ แล้วก็ <coughs> อันสุดท้ายก็คือโหมด Hardcore นะครับผม โหมด Hardcore เนี่ยจะเป็นโหมดที่ ให้เราเนี่ย ใน ทำอะไรนะ ตายครั้งเดียวก็คือจบครับผมจบเกมเลยฮะ
โอ้ลาวา
นะ ตายครั้งเดียวคือจบเกมเลยครับผมนั่นคือโหมด Hardcore ครับผมนะฮะ Woody ไปไหนแล้ววะหายไปไหนแล้ววะ
ลงมาตรงเนี้ย ไม่รู้ตรงไหนเริ่มงงแล้วเฮ้ยมีเกียร์ดูดอีกแล้ว
อยู่ไหนครับเนี่ย
10ลิกมัน นี่เนี่ยโอ้
เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยหาไม่เจอครับผมนะ ผมหาคุณ Woody ไม่เจอแล้วครับผม
เริ่มหลงกันแล้วฮะ
ไม่เจอจริงๆนะ เขาอยู่ที่ไหนของโลกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผมก็หาคุณไม่เจอแล้วฮะตอนนี้
เจอ <coughs> ที่เตาเผาแล้วกันเนาะ
ครับ
ง่ายดีฮะ
ตีเกียร์ดูดอยู่ตรงนี้มีลาวามีทั้งลาวามีทั้งน้ำเลยตอนนี้
โอ้
ไหลลงมาจากข้างบนด้วยนะ
โอ้โหเจอทั้งลาวาน้ำเหมือนกัน <coughs> โอ้โหครับ อะไรมันติดคอวะเนี่ย
น้ำมะนาวหน่อยไหมฮะ
น้ำมะนาวหน่อยไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะทำไมลาวาตรงนี้มันดูอันตรายจังเลย อันตรายพอๆกับลุงข้างบ้านผมเลยเนี่ย
ผมได้ iron ore เต็มเลยอะตรงเนี้ย
โอ้ ผมแทบไม่ได้เลยนะ
iron เยอะมาก ผมเดินเดิน
จงว่าจงว่า จงว่า จงว่า
เอา iron ลงมา ขุดไม่ถึง
จงว่า โอเค ปิดเอาไว้ก่อนครับผมกันลาวาไหลลงหัวครับคุณ Woody อยู่ฝั่งนี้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  ตรงข้ามตรงข้ามนี่เนี่ยโอ้ โอ้ยเจอกันพอดีเลย กลัวเราจะหา กัน
จนเจ
จนเจอมานี่มามานี่นะคุณ Woody เร็ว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  เราจะทำการขุดตรงไปครับผมนะ มานี่นี่ผมทำที่ให้คุณ Woody เข้ามาละ มานี่ โดดลงข้างล่างนี้นะฮะ
ล่างก่อนเฮ้ยทำไมเป็นแร่ดำ
ข้างล่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะขุด
ตรงเนี้ย
ตรงไปครับผมนี่คือทางที่เราคราฟไปแก้เห็นไหม
อ๋อ
ฮะนี่ฮะ
โอเค
เตาเผาอยู่นี่ครับผม เอาล่ะครับผมเดี๋ยว
ผมว่าเตาครับ
เราจะขอ
ฮะ
นะ เราจะขอคัด part นี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้กันก่อนครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ผมใน part หน้าผม part หน้าต้องไปหาเหล็กก็อยู่ข้างบนนั่นแหละ นะเหล็กเพิ่มให้ได้มากไปกว่านี้ครับผมนะเจอใหม่ผมในคลิปหน้าวันนี้ผมไซเบอร์แล้วก็คุณ
นี่ดิ Sheriff ครับขอตัวลาไปครับ
ลาไปก่อนแล้วผมเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ เอาเลขทิ้งไว้
มาครับครับเอ้ยไม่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  no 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 ถ้าเป็นไม้เนี่ยตระกูลไม้เนี่ยไม้มันไหม้แล้วมันของมันหายเลยนะ